ใต้เงาแห่งความมืด มีสิ่งหนึ่งยังคงตื่นอยู่ ดวงตาที่ปิดสนิท แต่กลับมองเห็นทุกสรรพสิ่ง พังพระกาฬ พระปิดตาแห่งอำนาจเหนือความมืด ผู้เปิดแสงด้วยการหลับตา และนี่คือพระปิดตาพังพระกาฬรุ่นยอดรวยรวยหลวงปู่ศิลา สิริจันโท แห่งวัดสวนธรรมปิติครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ยอดนิยมในหลาย ๆ วัดเลยครับ นั่นก็คือเหรียญปิดตาพังพระกาฬครับ และนี่คือเหรียญปิดตาพังพระกาฬรุ่นยอดรวยรวยหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ ออกวัดสวนธรรมปิตินะครับ ซึ่งเป็นชื่อใหม่ของธรรมอุทยานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมเรื่องราวของเหรียญรุ่นนี้ แล้วก็ไปส่องพระแท้องค์จริงกันได้เลยครับ พระปิดตาพังพระกาฬรุ่นยอดรวยๆนะครับหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับเมตตาเขียนคำอวยพรให้รุ่นนี้นะครับตั้งชื่อรุ่นยอดรวยรวยๆนะครับและท่านยังเมตตาเขียนให้เพิ่มนะครับรวยรวยไปตลอดกาลนะครับจุดประสงค์รุ่นนี้นะครับเพื่อร่วมสร้างโดมขนาดใหญ่ขนาดกว้าง ยี่สิบห้า ยาว เก้าสิบ เมตรครับตั้งที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาครับ พระปิดตาพังพระกาฬวัดสวนธรรมปิตินะครับกิตยาคมแฝกนะครับหลวงปู่ศิลาและก็ท่านขุนพันธ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับยุคองค์พ่อจตุคามกำลังเฟื่องฟูนะครับนายตำรวจท่านหนึ่งจะจัดสร้างพระสายองค์พ่อจตุคามครับถวายครูบาอาจารย์นายตำรวจท่านนั้นได้ไปขอคำปรึกษาและขอมวลสารจากท่านขุนพันธ์ท่านขุนพันธ์เมตตามอบผงมวลสารสำคัญมาให้ทั้งยังเมตตาให้คำแนะนำอันทรงคุณค่าบอกอักขระให้ใส่ด้านหลังว่าใส่สังวิทาปุกะยะปะกันด้วยพระรุ่นดังกล่าวจึงมีอักขระสำคัญตามที่ท่านขุนพันธ์บอก สังวิทาปุกกะยะปะ คือหัวใจอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นะครับเป็นธรรมะคำสอนชั้นสูงในทางพระพุทธศาสนา องค์พ่อจตุคามเป็นเทพผู้พิทักษ์รักษาบรมธาตุเป็นผู้พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา อักขระดังกล่าวจึงเหมาะสมที่จะอยู่คู่กับพระสายองค์พ่อ พิมพ์พระโพธิสัตว์พังพระกาฬของวัดสวนธรรมปิตินะครับนอกจากด้านหลังจะมีอิติปิโสแปดทิศกำกับอยู่ด้วยแล้วครับพร้อมด้วยเทพพระราหูองค์นักษัตริย์สิบสองราศีแล้วด้านหน้านะครับหลวงปู่ศิลาก็เมตตาประดิษฐานอักขระไว้คือสังวิทาปุกะยะปะและอาปะมะจุปะไว้คู่กันก็เลยเป็นความพอดีนะครับเหมือนที่ท่านขุนพันธ์เคยปารถไว้ให้เอาสังวิทาปุกกะยะปะใส่ไว้ด้วยท่านสรรเพชรผู้สร้างพระปิดตาพังพระกาฬนะครับได้อธิบายถึงความหมายของพระพังพระกาฬไว้ว่าพังพระกาฬเป็นฉายาหนึ่งขององค์จตุคามรามเทพผู้เป็นเทวโพธิสัตว์สถิตยังเสาหลักเมืองนครศรีธรรมราชโดยคำว่าพังพระกาฬจะแปลว่าผู้ทำลายความมืดหรือผู้ที่มีอำนาจเหนือกาลเวลาก็ย่อมได้พระโพธิสัตว์พังพระกาฬของวัดสวนธรรมปิตินะครับจึงเป็นกิตยาคมแฝดมีทั้งสังวิทาปุกกยปะเหมือนกับที่ท่านขุนพันธ์เคยบอกไว้มีทั้งอิทธิคุณพลิกชีวิตทำลายความมืดมน ด้วยบารมีหลวงปู่ศิลาและก็บารมีพระโพธิสัตว์พังพระกาฬนะครับ ผ่านพระเวทพุทธาคมที่สอดคล้องทำนองเดียวกัน ที่จะแผ่พลังคลายความมืดพลิกชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง ด้วยบารมีแห่งพระโพธิสัตว์พังพระกาฬและบารมีหลวงปู่ศิลาจันโทที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวสำหรับพระปิดตาพังพระกาฬรุ่นยอดรวยๆนะครับ ทางผู้จัดสร้างได้ไปบวงสรวงทำพิธีนะครับ ถึงวัดมะม่วงขาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยครับ
ต้นต้นกำเนิดพังพระกาฬเนี่ย
เดี๋ยวเราไปชมภาพบางส่วนในพิธีกันครับ
คือสมภารที่อยู่วัดศรีธรรมาราม คือวัดมะม่วงขาวเก่าสันนิษฐานนะ
ครับ
เพราะวัดศรีธรรมารามนี่ ไม่มีใครรู้อยู่ตรงไหน แต่ว่าพระขุดได้แต่วัดมะม่วงขาว แล้ววัดมะม่วงขาวมันนานมามากเลย มาตั้งชื่อใหม่เป็นวัดมะม่วงขาว
จะเป็นพิมพ์พระปิดตา
นั้นจะมาโคทำพิธีกรรมบวงสรวงปลุกเสกมวลสารสักการะบูชาเพื่อตั้งวัตถุมงคลโปรดเมตตาประทานพรให้พิธีกรรมเกิดความคลั่งความศักดิ์สิทธิ์นับตั้งแต่
สาธุท่านพ่อ พระโพธิสัตว์ พญาพังพระกาฬ ข้าพเจ้า และคณะศรัทธา มีความศรัทธา ต่อองค์พญาพังพระกาฬ วันนี้มีการ จัดทำพิธี ปลุกเสกมวลสาร รุ่นยอดรวยรวย
พุทธังเปิดธรรมังเปิดตั้งขังเปิดเปิดปะยินเปิดปะพุ่มเปิดปะยุ่มเปิดปะตานเปิดจตุบาดาลเปิดตาตังซี่โอมสิทธิกริยาโอมสิทธิกริยาโอมสิทธิกริยาโอมปตวีปตวีปตขอป่าเตงขอป่าขอดินขอใต้สิ้นขอเส้นยาขอป่าราอดิตบขอตังนางธรณีขอตังนกกินซี่เลวเยเกกออกจากกันขอป่าจันขอป่าติดหลีดเลงแข้งตาเสี่ยงกูนี่คือป่ารันป้าไม้ปุ้งปี้อีตาต้องรบนี่ไกลโอมไฟวินาตันสีสวาหะ
รายการแช่น้ำมันนะครับคือการย้อนรอยตำนานที่ยุคก่อนเคยทำไว้ดีอยู่แล้วนะครับตำนานน้ำมันเสือบวบขุนจินดามณีนะครับพระอาจารย์ประสูติปิยธโมแห่งวัดในเตานะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบางส่วนในพิธีกันครับ
ขันติอุปปารมีขันติปรมัตถปารมีกตมังสัจจาปารมีสัจจาอุปปารมีสัจจาปรมัตถ
พระยาเชื่อเท้าทุกพระยาเชื่อนอนจริง ยะถาพุทธโมนะนาก้อยมีฤทธิ์โอก้อยมีแรงพุทธก้อยกลาถาก้อยแข็งยาก้อยมีกำลังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาอิติปิโสภควาติปิโสสะกตอนุปติฏฐานังพุทธโยกโตอุทาหรณ์อันใดเป็นไปก็ไม่ได้สำเร็จอาจารย์ยาเจ้า คุณไม้ให้นางมันพญาเสือเท้าพญาเสือนอนกินนี้สำเร็จสำเร็จ สำเร็จสำเร็จโดยชุดนี้เถิด
และเข้าพิธีพุทธาภิเษกใหญ่อีกหนึ่งวาระนะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครับ ที่วัดสวนธรรมปิติหรือว่าธรรมอุทยานครับ มาชมองค์จริงเลยครับ มานี่ครับ มาเริ่มกันที่ รายการแรกกันเลยนี่ครับ กล่องจะเป็นสีแดงนะครับ รุ่น พังพระกาฬยอดรวยรวยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทวัดสวนธรรมปิตินะครับ แม่นี่ครับ นี่ฮะ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะนี่ครับเขาเขียนมีสติ๊กเกอร์บอกนะครับ รายการที่ สิบเก้า เนื้อชนวนทองแดงลมลุงนะนี่ครับ เนื้อชนวนทองแดงลมลุงนี่ จำนวนการสร้างเนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปส่ององค์แรกกันเลยดีกว่า แบบนี้เขาเรียกกล่องไม้ขีดนะครับเนี่ยมีสไลด์นะ นี่ครับ ปึ๊บ ฟาบ นี่ครับ นี่ โหเงาวิบเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ นี่ แม่นี่ครับ โอ้โห อ่ะไปส่องกันเลย โอ้โหนี่ครับ พังพระกาฬนะครับมีงูซ้ายงูขวานะครับ นี่ อักขระยันนะครับนี่ นี่ครับชื่อรุ่นยอดรวยนะครับนี่ฮะ อักขระซ้ายขวา นี่ฮะ โอ้โห สวยใช้ได้เลยนะ นี่ครับ แล้วก็มีราหูล้อมรอบนะครับนี่ อักขระยันแล้วก็ราหูนี่ครับหมายเลขอะไรอ๋อหมายเลขอยู่ตรงนี้นะ ใช้ต่อนะครับองค์นี้หมายเลขเฮ้ยตองว่า ห้า ห้าสี่นะแม่นึกว่ามาแรกตองเลย <laughs> ห้าห้าสี่นะครับมีโค้ดคำว่าศิรานะครับนี่ แม่นี่ฮะ มีราหูล้อมรอบ นี่ครับ นี่ครับอยู่ในจักรนะครับนี่ก็จะเป็นยันดวงนะครับ นูนขึ้นมานะครับนี่ นูนขึ้นมานะ นี่ครับแล้วก็เป็นจักรราศีอยู่ด้านนอกนะครับนี่ฮะเป็นจักรราศีและยันดวงล้อมรอบด้วยจักรราศีแล้วก็มีจักรนะครับแล้วก็ราหูล้อมรอบนะครับแม่นี่ครับ เหรียญนี่ครับชื่อกันว่าหนุนดวงนะนี่ฮะโอ้โหนี่ครับ หนุนดวงแล้วก็ขจัดอุปสรรคนะครับอุปสรรคพังหมดนะครับนี่เลยฮะพังพระกาฬนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ แหมนี่นี่นี่ อ่ะ เดี๋ยวไปชมรายการต่อไปกันดีกว่านะครับ ซึ่งจะเป็นรายการที่เท่าไหร่ดี รายการที่สิบแปดนะครับ เนื้อทองฝาบาทลงยาแดงนะครับ เนื้อทองฝาบาทลงยาแดงเนี่ยเขาบอกนี่นี่นี่เขาบอกนี่ มีลุ้นด้วยนะแม่ มีลุ้นลงยา แล้วก็ลุ้นเกษาทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับจำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์อ๋อเมื่อกี้เนี่ยมีลุ้นลงยาด้วยนะ ผมไม่ได้นะ อันนี้อันไหนดีเอ่ยอ่ะ อันนี้เลยแล้วกันนะ มาในกล่องสีเขียวนะครับ เขาบอกลุ้นเกษาเนาะอ่ะเป็นยังไงนะ เกษาต้องมาแล้วนะงานเนี้ย เกษาต้องมาแล้ว ฟาด กล่องสีเขียวก็มีสีเขียวเป็นยังไง ยังไม่มีนะ อ่ะลงยาแดงเป็นอย่างไรนะ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ลงยาแดง ก็เป็นชุบทองลงยาแดงเนาะ หรือป่ะ หรือฝาบาท เขียนว่าไง ฝาบาทลงยาแดง ไม่ใช่ชุบทองเป็นฝาบาทนะ นะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาท แล้วก็ลงยาขุดนะครับนี่ฮะเป็น เป็น เป็น เป็นริมริมริมฮะ สี่เหลี่ยมนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ลงยาทับไปนะครับ นี่ ยอดรวยรวย โอ้โห นี่ครับ แม่ใช้ได้เลยนะ เป็นอย่างไร หมายเลขอยู่ตรงนี้นะอ๋อมีโค้ดสี่อะไรเฮ้ยหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดนะครับแม่เลขสวยซะด้วย นี่ครับ นี่เลยแม่ใช้ได้เลยนะฝาบาทลงยาแดงนะครับ เป็นหนึ่งในเนื้อยอดนิยมที่หลายๆท่านชอบเลยนะอ่ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่อ่า เดี๋ยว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  เนื้อนี่ดีกว่า เนื้อนวะแล้วฮะเนื้อนวะแล้วเนาะอ่ะ เนื้อนวะเจ้าทะเลเป็นอย่างไรนะครับเนื้อนวะเจ้าทะเลเป็นอย่างไรเนื้อนวะเจ้าทะเลลุ้นลงยาหกร้อยองค์นะครับจำนวนการสร้างเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ อ่ะเป็นอย่างไรไปดู อืม นะในกล่องสีฟ้านะรายการที่สิบเจ็ดนะครับเจ้าทะเลเป็นอย่างไรลุ้น ต้องโดนมั้งเดี๋ยวโหยังไม่โดนเลยแม่ แม่ยังไม่โดนอีกนะเขาบอกลุ้นอะไรนะเมื่อกี้ลืมอย่างเงี้ย ลุ้นลงยายังไม่ได้นะ แม่ มือยังไม่โดนนะครับ เป็นนวะโลหะนะครับ เจ้าทะเลอ๋อเป็นคำครามนะครับนี่โอ้โหนี่ครับเจ้าทะเลนวะนะ นี่ครับโอ้โหนวะโลหะนะครับนี่ แม่นี่ฮะ รุ่นยอดรวย ใช้ได้เลยนะ เลขอะไรมีโค้ดหลวงปู่ โค้ดศิลาตรงนี้นะตอกนะครับนี่หนึ่งหกเจ็ดแม่อีกแต้มเดียวนะหนึ่งหกแปด <laughs> นี่ครับโอ้โหนี่ยันนูนขึ้นมาเลยนะนี่ฮะ แล้วก็ราหูนะครับนี่ยันนูนขึ้นมานะครับนี่ นะครับ เป็นเหมือนโล่เลยนะนี่ฮะ แม่เจ้าน้ำเงินนะเขาเรียกอะไรนะ เจ้าทะเลอ่าอ่ะไปกันต่อนะครับ มารายการต่อไปกล่องสีเหลืองเนื้อนวะโลหะพรายเงินรายการที่สิบหกนะมีลุ้นอะไรเปล่า นะครับ รายการที่สิบหกนวะโลหะพรายเงินลุ้นโค้ดพิเศษตีศูนย์ห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับจำนวนการสร้างเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะ อ่ะมาในกล่องสีเหลืองนะครับรายการที่สิบหกนะ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ ป๊าบ โอ้โห เป็นแบบนี้ โค้ดยังไงโอ้โหลายสวยเว้ย ใช้ได้นะลายนี้ อ่ะ ไปลุยกันต่อนะครับ นี่ครับโอ้โห วิบวับเลยนะ บอกโค้ดตีศูนย์ตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูดิโอ้โหนี่ครับลายพร้อยเลยนะ แม่ สวยจัดเลยนะแม่เนื้อนี้เนื้อนี้สวยดีนะนี่โอ้โหนี่ครับ เข้าท่าเลยนะ นี่ โอ้โห นี่ครับ เป็นพลายนะครับนี่ โอ้โห อุ้ยเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะเลขสองหลักรวมด้วยเก้าปู่ศิลา ยังไม่เจอโค้ดนะครับตีศูนย์ตรงไหนเอ่ยยังไม่มีนะ อ่ะยังไม่เห็นนะ อึบ โอ้โห ไม่มีนะยังไม่ได้นะเป็นรายการธรรมดาอยู่นะครับโอ้โหสวยจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามา รายการต่อไปกันดีกว่าซึ่งจะเป็นรายการนี้นะครับสองที่ผมมีน้อยนะมีสององค์นะเขาเรียกเนื้อตะกั่วอวนทะเลหน้ากากชุบทอง ตะกรุดสามกษัตริย์แช่น้ำมันเป็นอย่างไร อยู่แบบไหนเว้ย รายการที่ยี่สิบสามนี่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  เนื้อตะกั่วอวนลุ้นต่อเก้ารอบสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์จำนวนการสร้างเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับราคาจองก็พันกว่าแล้วนะอ่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะ แม่ มาในกล่องสีส้มเลยนะ ฟ้าบ ฮึบ เป็นอย่างไรเฮ้ย โอ้ตะกรุดอย่างนี้เองอ่ะเดี๋ยวไปดูนี้เป็นยังไง เขาบอกลุ้นอะไรนะ ลุ้นต่อเก้ารอบได้ป่ะแหมไม่น่าจะมีนะ ไม่น่าจะได้นะ นี่ครับโอ้โหตัดกันดีจังเลยนะ โอ้หน้ากากเป็นหน้ากากนะครับนี่ครับเป็นหน้ากากครอบลงไปนะครับเป็นเนื้อตะกั่วอวนเขาบอกว่าเป็นเนื้อตะกั่ว อวนทะเล นะครับนี่ เป็นหน้ากากนะครับนี่รุ่นยอดรวยรวย เป็นตะกรุดเขาเรียกนะตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์นี่ ทองแดง ทอง เงินนะครับนี่ เลขสี่แปดเจ็ดนะครับโค้ดปู่ศิลานะครับนี่ โค้ดศิลานะครับนี่แม่ เป็นเสี้ยนเลยนะเนื้อนี้นะเห็นเป็นเป็นพื้นเป็นเสี้ยนเลยนะ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สวยเลยนะ นี่ครับอ่ะ ไปกันต่อนะ โอ้มาเนื้อเงินแล้วครับรายการที่สิบสองนะ เนื้อเงินนะครับผมมีเหรียญเดียวนะเนื้อเงิน เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับนี่ ลุ้นตะกรุดทองคำเก้าสิบเก้าองค์สร้างแปดร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะ อ่ะนี่ครับ ไป อืม เนื้อเงินรายการที่สิบสองผมมีองค์เดียวด้วย แม่ ฟาบ เป็นอย่างไรนี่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  พังพระกาฬ ยอดรวยรวยหลวงปู่ศิลาวัดสวนธรรมปิตินะครับนี่เนื้อเงิน อ่ะ ลุยครับ ฟึบ นี่ โอ้โหนี่ครับ แม่ใช้ได้เลยนะ รุ่นยอดรวย เนื้อเงินนี่คมดีจังเลยนะ ฟึบเฮ้ย เบอร์สี่เลขเดียวนะครับโอ้โห แม่ได้เลขเดียวจนได้นะวันนี้ นี่ครับโค้ชศิลาอยู่ตรงนี้นะแม่มาเบอร์สี่บาเลขเดียวนะครับเลขแห่งการเจรจานะครับนี่ นี่ครับหุ้นพุ่งเลย แม่ต้องมีบ้างสิ นี่ครับได้เลขเดี่ยวมันหนึ่งแล้วนะวันนี้ แม่ อ่ะ มาอีกหนึ่งรายการนะครับซึ่งจะเป็นรายการเนื้อเงินลงยาราชาวดีนะผมมีทั้งหมดสี่องค์นะเอาไหนดีนะเอานี้ดีกว่าอ่ะ แม่หยิบบนไม่เคยโดนแล้วหยิบล่างมั่งมารายการที่เจ็ดเป็นยังไงนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเนี่ยเนื้อเงินลงยาราชาวดีนะครับ Masterpiece หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์ลุ้นลุ้นลงยา Masterpiece เนี่ยน่าจะเป็นหน้าหลังนะสร้างเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับทั้งหมด ดูดิ Masterpiece ต้องมาแล้วอันเนี้ยแม่ Masterpiece ต้องมาแล้ว อืมนี่เลยครับรายการที่เจ็ดเขาติดไว้แล้วนะฮึบ อ๋อนี่เหมือนกันนะครับนี่นี่นี่ โอ้โหลงยาราชาวดีนะ สวยนะสามสีเลยนะ นะครับนี่ โอ้โหนี่ครับโอ้โหนี่ นี่ครับลงยางูนี่ครับแม่นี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 ่ หลากสีเลยนะนี่ครับงานลงยาสวยมากเลยนะผมถึงได้เอาลงยามาเยอะกว่านะแต่ก็เอามาเผื่อมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ นี่ครับมีกำไลลงยาและขาด้วยนะดูดิ masterpiece หรือเปล่า แม่ยังไม่ได้ masterpiece นะ เป็นรายการธรรมดานะครับนี่มีโค้ดคำว่าศิลานะครับ หมายเลขเฮ้ย หนึ่งสามแม่นึกว่าตองสามแล้วหนึ่งสามสามนะครับ นี่ โอ้โหนี่ครับ นี่ปีนักษัตริย์นะครับนี่แล้วก็ล้อมด้วยจักรแล้วก็ล้อมด้วยราหูขจัดปัดเป่าอุปสรรคนะครับนี่ แม่แล้วก็เป็นอักขระยันต์นะครับโอ้โหนี่ครับ เพียบเลยแม่ สวยใช้ได้เลยนะรุ่นนี้นะครับซึ่งผมชอบมากๆเลยนะครับความหมายดีมากๆนะครับพังพระกาฬนะครับ พังอุปสรรคทั้งหลายนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับท่านใดสนใจวัตถุมงคลของทางร้านนะครับโทรหรือว่าแอดไลน์ที่ขึ้นหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ รับประกันพระแท้ทุกรายการครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดใน อี พี ต่อไปครับแล้วมาพบกับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับผม